คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างก็อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองทั้งนั้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดครับ ทว่าบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดบางอย่างก็มีอยู่อย่างจำกัด ทำให้การที่เราจะได้สิ่งที่ดีที่สุดมาครอง บางครั้งก็ต้องแลกมาด้วยการแข่งแย่งกัน ช่วงชิงสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัดนั้นมาเป็นของตนเอง พอมากเข้ามากเข้า ก็กลายเป็นความเห็นแก่ตัวไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งความเห็นแก่ตัวอาจจะทำให้เราได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอยู่บ่อยครั้ง แต่มันมักต้องแลกมาด้วยความโดดเดี่ยว เพราะผู้คนรอบข้างต่างก็จะไม่อยากเข้าใกล้ เกรงว่าจะถูกเราแย่งสิ่งดีๆไปอีก การที่เรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง หรือหวังจะเอาแต่สิ่งดีๆเข้าตัว อาจจะเพราะเราคิดว่านั่นคือสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขได้ในโลกนี้ แต่พระคัมภีร์บอกว่าการให้เป็นเหตุให้เกิดความสุขยิ่งกว่าการรับ อย่างนี้แปลว่าพระคัมภีร์สนับสนุนให้เราไม่เก็บสิ่งดีๆเอาไว้ แต่ให้มอบให้คนอื่นแทนอย่างนั้นหรือครับ ทั้งที่สิ่งดีๆคือสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขในโลกนี้ แล้วแบบนี้เราก็จะไม่มีความสุขนะสิ เพราะสิ่งดีๆไม่ได้เป็นของเราแล้ว แต่ไปอยู่กับคนอื่นแทน โธ่ กว่าจะแย่งมาได้ น่าเสียดายจริงๆเลยนะครับ จริงๆแล้วที่การให้เป็นเหตุให้เกิดความสุขยิ่งกว่าการรับ ก็เพราะพระเยซูทรงเป็นแหล่งที่มาของทุกสิ่งที่เรามี ที่เราได้รับมา และที่จะมาถึงในอนาคตยังไงล่ะครับ เป้าหมายของการให้ในพระคัมภีร์ เล็งถึงการที่เราจะไม่จดจ่อที่วัตถุสิ่งของที่มีอยู่อย่างจำกัด แต่เรากำลังจดจ่อที่พระเยซูคริสต์ผู้มีสิ่งดีเตรียมไว้ให้เราอย่างไม่จำกัด และจะส่งให้เราตามขนาดความเชื่อของเราครับ นั่นแปลว่า ถ้าเราเลิกมองว่าความสุขของเราต้องมาจากการที่ต้องไปแย่งชิงสิ่งที่โลกบอกว่าดีที่สุดมาครองแต่เพียงผู้เดียว แต่หันมามองที่พระเยซู และมองว่าพระองค์คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต และเป็นแหล่งที่มาแห่งความสุขของคุณ ผมเชื่อว่าคุณจะรู้สึกเต็มอิ่มในหัวใจได้ทุกวัน โดยที่ไม่ต้องไปแข่งแย่งและช่วงชิงอะไรจากใครเลยครับ เพราะพระเยซูลงมาสิ้นพระชน เพื่อเราทุกคนจะรอดพ้นจากการถูกพิพากษา และสิ่งที่พระองค์ทำนั้นเป็นตัวอย่างแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่ใครสักคนจะมอบให้ใครคนหนึ่งได้เลยครับ ขอให้พระเยซูจะเป็นสมบัติล้ำค่าในจิตใจของเราเสมอนะครับ เพราะพระวจนะของพระเจ้าบอกว่า สมบัติของเราอยู่ที่ไหน จิตใจของเราก็อยู่ที่นั่นด้วย เมื่อพระเยซูทรงเป็นสมบัติล้ำค่าของเรา จิตใจของเราก็จะจดจ่อที่พระองค์ และเราจะมีความมั่นใจว่าเราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆในชีวิตเลย เราจะไม่เป็นคนที่ต้องไปแย่งช่วงชิงอะไรจากคนอื่น แต่กลับกันคือ เรานี่แหละครับ ก็จะเป็นผู้ที่อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับผู้อื่นมากยิ่งขึ้น เพราะเรารู้แล้วว่ามีสิ่งดีๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน ที่พระองค์จะทรงจัดเตรียมให้เราในเวลาที่เหมาะสมครับ สรุปนะครับ ความเห็นแก่ตัวอาจจะทำให้เราได้รับสิ่งที่ดีหรือดีที่สุดก็จริง แต่เราจะรู้สึกโดดเดี่ยว บางครั้งบางคนก็อาจจะเห็นแก่ตัวแบบชัดเจนจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ แต่ก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ได้มีใครเกลียดหรือไม่ชอบที่เขาเห็นแก่ตัว แต่เป็นตัวเขาเองที่รู้สึกว่าต้องต่อสู้แย่งชิงการได้สิ่งที่ดีที่สุดมากกว่าคนอื่นเพียงลำพัง สุดท้ายเขาก็จะไม่มีความสุข พระคัมภีร์บอกว่าการให้เป็นเหตุให้เกิดความสุขยิ่งกว่าการรับ การได้รับทำให้เรารู้สึกมีความสุข อาจจะเพราะเราไม่ได้ต้องเสียสละอะไร หรืออาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนได้รับรางวัล และเราได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราได้รับ เราจึงมีความสุข เมื่อหัวใจของเราหันไปจดจ่อที่พระคริสต์มากกว่าที่ความต้องการของตัวเราเอง พระองค์ก็จะเป็นสมบัติที่มีคุณค่าที่สุดของเรา ที่ไม่มีใครจะแย่งชิงไปจากเราได้ และเราเองจะไม่ต้องไปแย่งชิงอะไรจากใครอีกเลย เพราะฉะนั้นคืนนี้เราลองแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนและพี่น้องของเราสักห้าคนดูสิครับ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เพื่อนี่จะเป็นหนึ่งในสิ่งดีๆที่เรามอบให้กับบรรดาผู้เป็นที่รักของเรานะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ